ครับที่กำลังชมอยู่นี่กำลังเป็นการอบอุ่นร่างกายอยู่นะครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับใครชนะจะได้เข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ในประเภท คู่ชายนะครับประเภทคู่ชาย สำหรับทีมชาติไทยก็ถือว่าเป็นคู่ดาวรุ่งอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตานะครับซึ่ง ในปีนี้ ได้มาเป็นเล่นประเภทคู่ชายนะครับ การแข่งขันกีฬาเทคบอลชิงแชมป์โลก จะส่งได้ชาติละหนึ่งทีมแค่นั้นนะครับ ชาติละหนึ่งทีมเท่านั้นแต่ ทีมชาติไทยส่งคู่ชายก็จะเป็น จิรติจันเลียง จับคู่กับสรศักดิ์เทาศิรินะครับ ในปีที่แล้วเราประเภทคู่ชายเราใช้ ผู้เล่นภัคพงษ์เดชเจริญจับคู่กับ บุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับสำหรับในปีนี้ ในปีปีที่แล้วสามารถได้ที่อันดับสามนะครับ ได้เหรียญทองแดงครับสำหรับคู่ของภัคพงษ์แล้วก็ บุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับ เรามาดูคู่นี้ว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในปีนี้นะครับ จิรติจันเลียงจะได้เสิร์ฟก่อนในเซตที่หนึ่ง เสิร์ฟไปมาเลเซียยัง กลับขึ้นไปโอ้โหมีปาดกลับมาเป็นโอกาสของจิรติจันเลียงลูกนี้โอ้โหพยายามจะเล่น หลอกแล้วนะครับแต่ว่าลูกไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของมาเลเซียขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์ จิรติจันเลียงจะได้เสิร์ฟในแต้มที่สองของชุดแรกนี้ ลูกนี้เสิร์ฟดีครับโอ้โหเปิดซ้ายไม่ขึ้นครับมาเลเซีย เป็นการแข่งขันในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ ใครชนะจะเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนะครับจิรติจันเลียงจะได้เสิร์ฟแต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งเท่ากัน เสิร์ฟจี้ไปที่เท้าขวาต้องแก้ไขกลับมาได้ลูกหัวแต่ว่าไม่ลงโต๊ะนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่ง จีรติจันเลียงหรือตุ้มกนวลนะครับ เป็น นักกีฬาเทบอลจากอุดรธานีนะครับแต่ว่าไป ศึกษาอยู่ที่กระนวลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกน่าจะเป็นลูกเอ็ดบอลนะครับได้เสิร์ฟใหม่นะครับ แต้มนำอยู่ที่สองต่อหนึ่งทีมชาติไทย จีรติจันเลียง ลูกนี้จี้ไปที่เท้าซ้ายแล้วก็ต้องชงด้วยขวาแก้ไขโอ้โหลูกนี้ล้ำแดน โน เป็นแต้มของทีมชาติไทย สำหรับแต้มเมื่อกี้ เสิร์ฟครบสี่แต้มจะกลับมาที่มาเลเซียจะได้เสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟลูกแรกไม่ผ่านเน็ตนะครับ เมื่อกี้จิรติจะเลียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟครบสี่แต้มก็จะต้องออกไปอยู่ข้างโต๊ะสลับให้สรศักดิ์เทาศิริออกมาเป็นฝ่ายรับนะครับ ลูกนี้เอ็ดบอลนะครับถูกขอบโต๊ะแล้วเปลี่ยนทิศทาง ลูกเอ็ดบอลจะ เป็นการเล่น เริ่มเล่นใหม่นะครับเป็นการเสิร์ฟครั้งที่หนึ่งในแต้มนั้นนะครับ สำหรับ กติกาของเทคบอล ที่ตั้งไว้ลูกนี้ยืนโอ้โหเตะเต็มๆลูกข้ามเอบอร์ดเลยนะครับสำหรับ การทำ ของจิรติจะเลียงขึ้นนำไปสี่ต่อหนึ่ง มาเลเซียยังจะได้เสิร์ฟนะครับอีกสามแต้มนะครับ ตามอยู่ที่หนึ่งต่อสี่สรศักดิ์เทาศิริเปิดขวาแล้วก็ชงด้วยไหล่ จิรติจันเลียงลูกนี้โอ้ย เตะไม่ผ่านเน็ตนะครับ เป็นแต้มของมาเลเซียตามอยู่ที่สองต่อสี่ ว่าเป็น นักกีฬาที่อายุน้อยสุดในทีมนะครับสำหรับจิรติจันเลียงนะครับ เสิร์ฟมาเปิดซ้ายแล้วก็ชงด้วยขวา ลูกนี้โอ้โหยืนปาดเบาๆลงไปโต๊ะแล้วก็เป็นแต้มนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นห้าต่อสองแต้มสุดท้ายของชุดนี้
บอกให้นั่งร่ม <laughs> เป็นห่วง
ครบสี่คะแนนตอนนี้ทีมชาติไทยขึ้นนำอยู่ห้าต่อสามกลับมาที่สรศักดิ์เทาศิริจะได้เสิร์ฟ เสิร์ฟด้วยขาซ้ายนะครับ ซ้ายจากศรีสะเกษนะครับสรศักดิ์เทาศิริ เสิร์ฟครั้งที่สอง เสิร์ฟดีเปิดด้วยแปรขวาแล้วต้องชงด้วยซ้ายแก้ไขกลับมาไม่ลงโต๊ะ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นหกต่อสาม สำหรับมาเลเซียก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังเริ่มนะครับเริ่ม ศึกษาเกี่ยวกับเทคบอลแบบจริงจังนะครับแต่ว่าถือว่าเริ่มช้าไปนะครับแต่ว่า ชื่อชั้นน่าจะห่างกว่าทีมชาติไทยแน่นอนนะครับลูกนี้เสิร์ฟถูกเน็ตนะครับ เสิร์ฟถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะถือว่าเสิร์ฟเสียนะครับเสิร์ฟครั้งที่สองของสรศักดิ์ลูกนี้เสิร์ฟดีเปิดขวาชงซ้ายโอ้โหมีลูกเตะเหมือนกันครับสำหรับมาเลเซีย ตามมาอยู่ที่สี่ต่อเจ็ดสรศักดิ์เถาสิริเป็นฝ่ายเสิร์ฟ นำอยู่ที่เจ็ดต่อสี่ลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ ได้เสิร์ฟครั้งที่สอง ในแต้มนี้นะครับนำอยู่ที่เจ็ดต่อสี่ โอ้โหเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตเป็น double fault นะครับ แต้มของมาเลเซียตามมาอยู่ที่ห้าต่อเจ็ด จะกลับไปอยู่ที่มาเลเซียจะได้เสิร์ฟนะครับ ครบสี่คะแนนจะต้องมีการ เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนให้อีกฝั่ง ตรงข้ามเสิร์ฟแล้วก็คนที่เสิร์ฟของฝั่งแดนเราจะต้องไปอยู่ด้านข้างของโต๊ะนะครับ แต่ต้องสลับให้จิรติจะเลียงมาเป็นฝ่ายคนรับนะครับ การวน การเสิร์ฟการรับก็จะออก ประมาณนี้นะครับสำหรับกีฬาเทคบอล ในประเภทคู่นะครับ ที่กำลังชมอยู่นี่ยังเป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งอยู่นะครับ รอบสิบหกทีมสุดท้าย โอ้เป็นมาเลเซียเป็น double fault ครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นแปดต่อห้ามาเลเซียจะต้องเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่นะครับตอนนี้ เสิร์ฟมาจิรติจะเลยเปิดซ้ายแล้วชงด้วยขวาสรศักดิ์เถาสิริ ซ้ายจากศรีสะเกษ สำหรับทีมชาติไทยก็จะประกอบทีมลักษณะประมาณนี้นะครับรูปแบบของทีมชาติไทย หน้าซ้ายถนัดเท้าขวาหน้าขวาถนัดเท้าซ้ายนะครับ เหลี่ยมของกติกาเทคบอล น่าจะใช้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าการตีโต้แต่ละครั้งเนี่ย เราไม่สามารถตีโต้ทักษะเดิมได้เพราะฉะนั้นเรา ทีมชาติไทยประกอบทีมนักกีฬาสองคนเนี่ยจะถนัด ขวาหนึ่งคนแล้วก็ซ้ายหนึ่งคนลูกนี้สรศักดิ์เถาสิริโหเตะ เป็น eight ball นะครับ eight ball หมายถึงว่าถูกขอบโต๊ะแล้วเปลี่ยนทิศทาง ต้องเริ่มเล่นใหม่ในแต้มนี้นะครับ มาเลเซียตามอยู่ที่ห้าต่อสิบ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามได้โอกาสเสิร์ฟอีกหนึ่งครั้งในแต้มนี้ เสิร์ฟดีจิรติเปิดซ้ายชงด้วยขวาสรศักดิ์ลูกนี้หุ่มไม่มีปัญหานะครับ ซ้ายธรรมชาติจากศรีสะเกษขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อห้า หรืออีกฉายาเขาคือสทบนะครับสรศักดิ์เทาสิริ คะแนนนำอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อห้า จุ่มจิรติเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟซ้ายสุดสวยนะแต่ว่าถูกขอบโต๊ะนะครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกเอ็ดบอลนะครับต้องเล่นใหม่ในแต้มนี้เออในเสิร์ฟใหม่ในครั้งที่หนึ่ง สิบเอ็ดต่อห้า ลูกนี้เสิร์ฟออก ถือว่าเสียสิทธิ์การเสิร์ฟในครั้งที่หนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่เสียแต้ม ตอนนี้จะได้เสิร์ฟเป็นครั้งที่สอง จีรติจันเลียงหรือว่าตุ้มกระนวล ลูกนี้เสิร์ฟไปที่ที่เท้าซ้ายเปิดไม่ดีนะครับ โอ้จบด้วยการเสิร์ฟของจีรติจันเลียงชนะไป สิบ สิบสองต่อห้านะครับสิบสองต่อห้าในเซตแรกรอบสิบหกทีมสุดท้าย สำหรับการแข่งขันในปีนี้จะทำการแข่งขันตามกำหนดการคือวันที่แปดเป็นวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายวันที่แปด แต่ว่าวันที่เจ็ดน่าจะมีการชิงไปก่อนสองประเภทนะครับระหว่าง เดี่ยวชายและเดี่ยวหญิงนะครับวันที่เจ็ดเพราะฉะนั้น เดี่ยวชายและเดี่ยวหญิงทีมชาติไทย ทั้งชายและหญิงอยู่ใน เส้นทางที่จะ คว้าแชมป์ได้อยู่นะเนื่องจากว่าทั้งสองคนเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ไปแล้วนะครับก็ถ้าพูดกันง่ายๆตอนนี้เหรียญทองแดงทีมชาติไทยมีอยู่แล้วสองเหรียญแล้วครับอยู่ในมือแต่ว่าถ้ารอบรองชนะเลิศก็จะได้ไปชิงเหรียญทองนะครับในวันที่เจ็ดนะครับประประเภทเดี่ยวชายและเดี่ยวหญิงนะครับ สำหรับประเภทคู่ชายคู่หญิงแล้วก็คู่ผสม ตามกำหนดการจะทำการชิงชนะเลิศในวันที่แปดนะครับวันที่แปด ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับ จบ หมดเวลาช่วงพักระหว่างเซตนะครับ เซตที่สองการเล่นก็จะต้องยืนตำแหน่งเดิมเหมือนกับในเซตที่หนึ่งนะครับแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนให้มาเลเซียเป็นเสิร์ฟเพราะว่าเซต ที่หนึ่งทีมชาติไทยเสิร์ฟ แต่การนักกีฬาต้องอยู่ในตำแหน่งของตัวเองก่อนนะครับ เมื่อกี้เซตแรกตุ้มเป็นคนเสิร์ฟเพราะฉะนั้นเซตที่สองตุ้มจะต้องเป็นคนรับอะไรประมาณนี้นะครับ มาเลเซียลูกนี้เสิร์ฟดีเปิดซ้ายชงขวาโอ้โหลูกนี้หลุดออก ท้ายโต๊ะ เป็นแต้มของมาเลเซียขึ้นนำนะครับ โอ้ก็อย่างที่บอกนะครับกีฬาเทคบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ค่อนข้างที่จะ น้อยในการทำลงโต๊ะนะครับเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับแต่ละฝั่งนะครับ พื้นที่จะอยู่ที่เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับแต่ว่า ความยาวของโต๊ะก็จะอยู่ที่สามเมตรนะครับความยาวของโต๊ะจากหัวโต๊ะและท้ายโต๊ะจะอยู่ที่สามเมตรนะครับ มาเลเซีย โหเสิร์ฟถูกเน็ต โอ้เป็น double fault ครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยตามมาอยู่ที่หนึ่งเท่ากัน เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งของแต้มนี้เสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตนะครับ ลูกที่สองมาเลเซียโหน่าจะ แก้ไขด้วยลูกหัวจี้ไปที่เท้าซ้ายจิรติ สรศักดิ์เท้าสิริโอ้มาเลเซียยังเก็บขึ้นมาได้โอ้โหแต่ว่าลูก ไม่ผ่านนักกีฬาสองคนถือว่าผิดกติกานะครับ จะข้ามลูกเดียวแล้วก็ข้ามไปฝั่งในแดนของคู่สู้นะถือว่าผิดกติกาจะเสียแต้มครับ ตามอยู่ที่หนึ่งต่อสองมาเลเซีย ลูกแรกเสิร์ฟ ติดเน็ตนะครับ การเสิร์ฟของกีฬาเทคบอลถ้าเสิร์ฟติดเน็ตแล้วลง ลง บนโต๊ะก็ถือว่าเสิร์ฟเสียนะครับเพราะฉะนั้นการเสิร์ฟ จะไม่ให้ถูกเน็ตนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น สามต่อหนึ่ง ครบสี่คะแนนจะมีการเปลี่ยนเสิร์ฟ เมื่อกี้จิรติเป็นฝ่ายรับตอนนี้จิรติจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาเลเซียก็ต้องเอาคนเสิร์ฟไปยืนด้านข้างเอาคนที่รับ เอาคนอยู่ด้านข้างมารับแทนนะครับ กติกาของกีฬาเทคบอลจะวนอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีมชาติไทยนำอยู่ที่สามต่อหนึ่งเป็นการแข่งขันในเซตที่สอง โหเป็น double fault นะครับการเสิร์ฟของจิรติจันเลียง แต่มาเลตามมาอยู่ที่สองต่อสาม ยังจะได้เสิร์ฟในแต้มนี้อยู่ครับสำหรับทีมชาติไทย จิรติจันเลียงลูกนี้เสิร์ฟ ติด เน็ตนะครับ เสียสิทธิ์ครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะครับสำหรับจิรติจันเลียงครั้งที่สองเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟหลุดออกท้ายโต๊ะเป็น double fault นะครับเสียแต้มให้กับมาเลเซียตามมาอยู่ที่สามเท่ากัน ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟจี้มาที่ขวาเปิดด้วยเข่า โอ้โห จากนั้นตอนนี้อยู่ที่สามเท่ากัน ลูกนี้เสิร์ฟดีเปิดซ้ายแล้วชงขวา อ๋อแล้วครับ ตุ้มเปิดหนึ่งครั้ง สรศักดิ์ชงอยู่กลางโต๊ะแต่ว่าจีรติจันเลียงยังแก้ไข ลงโต๊ะได้ขึ้นนำเป็นสี่ต่อสาม แต้มสุดท้ายของชุดนี้ทีมชาติไทย นำอยู่ที่สี่ต่อสาม โอ้โหเสิร์ฟโอ้โหฉีกมาซ้าย เท้าซ้ายของมาเลเซียเปิดไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นนำเป็นห้าต่อสาม ชุดต่อไปจะเป็นมาเลเซียจะได้เสิร์ฟนะเมื่อกี้ทีมชาติไทย ตุ้มจีรติเสิร์ฟเสร็จครบสี่คะแนนจะต้องไปอยู่ ด้านข้างของโต๊ะตอนนี้จะเป็นสรศักดิ์มาเป็นฝ่ายรับนะครับ จีรติจะเลี้ยงลูกนี้ยืนเตะมาเลเซียยังเก็บขึ้นมาได้แต่ว่าคนเดียวเล่นสามครั้งไม่ได้ครับสำหรับ กีฬาเทคบอลนะครับประเภทคู่ต้องมีการผ่านบอลสองคนถึงจะถือว่าทำไม่ผิดกติกานะครับสำหรับกีฬาเทคบอล ลูกนี้เสิร์ฟลูกแรกออกนะครับลูกที่สองดูว่าจะแก้ไขอย่างไรครับมาเลเซีย โอ้เสิร์ฟติดหัวเน็ตเป็น double fault นะครับเสียแต้มให้ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อสาม ยังจะได้เสิร์ฟต่ออยู่นะครับสำหรับมาเลเซียลูกนี้เสิร์ฟดีจี้เท้าขวาชงด้วยซ้าย จิรติยืนปาดง่ายๆ โอ้โหผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกเล่นลูกล้ำแดนนะครับสำหรับจิรติจันเลียง เป็นแต้มของมาเลเซียตามมาอยู่ที่สี่ต่อเจ็ด แต้มสุดท้ายของชุดนี้มาเลเซียเสิร์ฟเสิร์ฟดีนะครับเปิดมาจิรติจันเลียง โอ้โหยืนหัวเต็มๆลูกนี้ข้ามป้าย A บอร์ดเลยนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นแปดต่อสี่ ชุด ต่อไปทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟนะครับสรศักดิ์เถาสิริเมื่อกี้เป็นฝ่ายรับตอนนี้จะเป็นคนเสิร์ฟแล้วก็ นักกีฬามาเลเซียคนที่เสิร์ฟเสร็จจะต้องไปอยู่ด้านข้างของโต๊ะนะครับ โอ้โหลูกนี้เล่น <laughs> ลูกสั้น อ๋อผู้ตัดสินผู้ช่วยช่วยผู้ตัดสินว่าเป็นลูกเล่นลูกล้ำแดนนะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเก้าต่อสี่ มาเลเซียขอเวลานอกครับตอนนี้ การขอเวลานอกของกีฬาเทคบอล ที่เคยเกริ่นไว้นะครับ หนึ่งเกมหรือว่าหนึ่งแมตช์จะขอได้แค่ทีมละหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้น การขอเวลานอกโอ้โหต้องละเอียดจริงๆนะครับ ถึงถึงจะเอามาใช้กันนะครับก็อย่างลักษณะมาเลเซียเมื่อกี้เซตแรกชนะเออแพ้ไปก่อน เขาก็ยังไม่ยอมไม่ยอมขอเวลานอกนะครับแต่ว่าเซตที่สองทีมชาติไทยขึ้นนำประมาณเก้าต่อสี่เขาก็ขอเวลานอกนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุตินะครับสมมุติมีการเล่นในเซตที่สามมาเลเซียก็ไม่สามารถที่จะขอเวลาได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น กติกาเทคบอลจะกำหนดไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ แฟนๆกีฬาเทคบอลที่กำลังศึกษาก็ ก็ลอง ศึกษาไปด้วยนะครับแล้วก็ลองไปฝึกนักกีฬาของ เอ่อที่กำลังอยากเล่นกีฬาเทคบอลนะครับ การขอเวลานอกจะ อยู่ที่หนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทีต่อหนึ่งแมตช์การแข่งขันนะครับ เราขอได้แค่ครั้งเดียวนะครับ สองในสามเซตขอได้แค่ครั้งเดียวทีมชาติไทยนำอยู่ที่เก้าต่อสี่สรศักดิ์เทาสิริ ลูกนี้จี้มาที่เท้าซ้าย ต้องเปิดโอ้เป็นเอ็ดบอลครับลูกนี้ถูกขอบโต๊ะแล้วเด้งเปลี่ยนทิศทางนี่ก็ถือว่าเป็นลูกเอ็ดบอลต้องเล่น เสิร์ฟใหม่ในแต้มนี้นะครับ ยังเป็นโอกาสของสรศักดิ์เถาศิริจะได้เสิร์ฟในครั้งที่หนึ่งของแต้มนี้เก้าต่อสี่ ลูกนี้เสิร์ฟเอ็ดบอลนะครับการเสิร์ฟเอ็ดบอลในครั้งที่หนึ่งจะได้เสิร์ฟใหม่ ในครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับลูกนี้เสิร์ฟดี ชงด้วยหัวมามาเลเซียยืนปาดโอ้โหเป็นแต้มเลยนะครับ จิรติจะเลียงยืนยาวไปนิดนึงครับเปิดลูกแรกไม่ขึ้น มาเลเซียตามมาที่ห้าต่อเก้า ทีมชาติไทยยังจะได้เสิร์ฟอย่างลูกนี้ติดเน็ตนะครับ มีโอกาสเสิร์ฟอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ การเสิร์ฟกีฬาเทคบอล เสิร์ฟครั้งที่สอง เสิร์ฟดีเปิดซ้ายแล้วก็ชงด้วยขวาโอ้โหยังปาดได้ดีอยู่ สรศักดิ์เถาศิริลูกนี้ ยืน เตะโหข้างโต๊ะนะแต่ว่าลูกหลุดออก ขอบโต๊ะเป็นแต้มของมาเลเซียตามอยู่ที่หกต่อเก้า ลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับลูกแรก เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะเซตที่หนึ่งทีมชาติไทยชนะไปก่อน สิบสองต่อห้านะครับเซตนี้ทีมชาติไทยนำอยู่เก้าต่อหก โอ้โหมาเลเซียลูกนี้เป็นลูกเอ็ดบอลนะครับพยายามจะทำลูกลงโต๊ะแต่ว่าลูกถูกขอบโต๊ะแล้วก็เปลี่ยนทิศทางนะครับ จะได้เสิร์ฟใหม่ในลูกที่หนึ่งในแต้มนี้ เก้าต่อหก เสิร์ฟออก ท้ายโต๊ะ ได้เสิร์ฟอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับทีมชาติไทยคะแนนนำอยู่ที่เก้าต่อหก เสิร์ฟดีมาเลเซียต้องแก้ไขด้วยลูกศีรษะกลับมาโอ้แต่ไม่แก้ไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสิบต่อหก ครบสี่คะแนนจะกลับมาอยู่ที่มาเลเซียจะได้เสิร์ฟ จิรติจะเรียกจะต้องเป็นคนเข้ามารับนะครับ สรศักดิ์เถาศิริลูกนี้ โอ้ยถือว่าไว้ใจได้ครับซ้ายศรีสะเกษ สรศักดิ์เถาศิรินะครับ ขึ้นแท่นแล้วครับสำหรับทีมชาติไทยในเซตที่สอง มาเลเซียเสิร์ฟแต้มตามอยู่ที่หกต่อสิบเอ็ด โอ้โหเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตนะครับ ลูกที่สองแก้ไขด้วยลูกศีรษะสำหรับมาเลเซีย ตุ้มเปิดซ้ายชงด้วยขวาโอ้แต่ชงล้นนะครับ โอ้ถ้าสรศักดิ์เล่นหรือว่า ถูกลูกก็ถือว่าเป็นลูกเล่นลูกล้ำแดงแล้วลูกเมื่อกี้ล้นไปแล้วนะครับเป็นแต้มมาเลเซียตามมาอยู่ที่เจ็ดต่อสิบเอ็ด ลูกแรกเสิร์ฟไม่ดีทำมาเลเซียลูกสองลูกแก้แก้ไขของเขาคือลูกหัวนะครับการเสิร์ฟ ชี้ไปที่เท้าซ้ายเปิดชงด้วยขวา สรศักดิ์เท้าสิริลูกนี้โห โหเตะ โห ลงโต๊ะไปไกลเลยครับจบการแข่งขันทีมชาติไทยชนะไป สิบสองต่อเจ็ด สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะไป สองต่อศูนย์ เซตแล้วได้เข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ในวันนี้อีกนะครับก็ถ้า มีการแข่งขันรอบต่อไปเราก็ จะทำการ ไลฟ์ให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ สำหรับแมตช์นี้ สวัสดีครับ